สวัสดีครับทุกท่านผมต้องเรือนคุณย่าครับวันนี้เราพาทุกท่านมากันที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาเพื่อชมการทำงานของเรือนคุณย่าในการส่งมอบบ้านครับบ้านของเราจะมาบนรถ6ล้อแบบนี้ทำให้บ้าน1ชิ้นเนี่ยจะมีความกว้างไม่เกิน3เมตรและยาวไม่เกิน7เมตร50หากเกินกว่านี้เนี่ยจะทำให้ขนส่งไม่ได้ครับนอกจากนั้นแล้วจะต้องดูสายไฟสายเคเบิลจุดเลี้ยวโค้งต่างๆแต่เรื่องพวกนี้ไม่ต้องกังวลเพราะทางเรามีการตรวจสอบหน้างานเบื้องต้นให้อยู่แล้วครับ เมื่อนำรถเข้าตำแหน่งในพื้นที่แล้วก็จะทำการสอดคานตั้งลอกและยกลอกขึ้น ดึงตัวบ้านให้สูงขึ้นเพื่อทำการใส่เสาโดยจะค่อยๆใส่ทีละต้นตามตำแหน่งจนครบซึ่งเสาลูกค้าเลือกได้ครับว่าจะใช้เสาเหลี่ยมหรือเสากลม ประกอบบ้านเสร็จแล้วก็ถึงเวลาสร้างส่วนต่อเติมครับบ้านหลังนี้จะมีขนาด 10.2 คูณ 7.5 เมตรพร้อมซุ้มศาลาขนาด 2.5 คูณ 3 เมตรที่จะต้องมาสร้างหน้างาน ซึ่งบ้านแปลนแบบนี้กำลังมาแรงมากครับเพราะว่ามีห้องให้ใช้งานครบมีพื้นที่ใช้งานทั้งด้านบนด้านล่างและซุ้มศาลาบ้านทำให้บ้านไม่อึดอัด ขยับขึ้นมาดูภายในของบ้านหลังนี้กันครับจะเป็นฝ้าระแนงไม้ภายนอก และส่วนภายในห้องทำงานหรือห้องอเนกประสงค์ตัวนี้ก็จะเป็นระแนงไม้เช่นเดียวกันห้องนอน2ห้อง ห้องใหญ่จะขนาด3คูณ 3.5 เมตรเป็นฝ้าฉาบเรียบยกมุกครับส่วนห้องเล็กจะขนาด 2.5 คูณ 3.5 เมตรเป็นฝ้าฉาบเรียบเช่นเดียวกันซึ่งทำให้ภายในห้องเนี่ยจะดูสว่างและกว้างขึ้นครับ ห้องน้ำจะอยู่ทางด้านหลังรวมทั้งเคาน์เตอร์ครัวซึ่งจุดนี้เนี่ยจะมีหน้าต่างที่เปิดไปตรงระเบียงทำให้สะดวกเวลาทำอาหารเครื่องดื่มนะครับก็สามารถที่จะส่งผ่านช่องนี้เพื่อนั่งทานริมระเบียงได้เลย และนี่ก็คือทั้งหมดของบ้านหลังนี้ครับซึ่งหากใครมองหาบ้านที่เน้นห้องใช้งานได้ง่ายๆไม่ซับซ้อนติดตั้งรวดเร็วคุมงบประมาณได้ก็ติดต่อมาได้ทางเรือนคุณย่าได้นะครับที่เบอร์เดิม 0649922990 และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งใน Facebook และ YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรือนคุณย่าด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ